คือคนชอบกินนะครับ ชอบกินแล้วก็ คือทางนี้เขา ยังไม่มีใครปลูกลองปลูกดูก่อน
แรกๆก็แจกมีแต่แจ
พี่แจกน้อง แจกก่อน แจกก่อน
ก พวกญาติๆเขาไปกินกันเขาก็ติดใจ
ใช่ เออ
อร่อย
ว่าอร่อยมันกรอบหวานได้
ขายมาได้3 ปีแล้ว
เริ่มรายได้ก็ประมาณ 3-4 ปีได้ผลผลิตปีแรกๆก็100-200 ลูก ปีนี้น่าจะถึงพันอยู่ครับอ๋อรายได้ทุเรียนมันก็ถ้าพูดตามจริงก็ดีกว่าปลูกมันปลูก ทำข้าวปลูกอ้อย คือแต่ว่ามันต้องอาศัยความอดทน ระยะเวลา เพราะว่ามันต้อง
มันหลายปีกว่าจะ
กว่าจะได้ผลผลิตก็หลายปีแล้วต้องการความเอาใจใส่
โต
ใส่ให้อยู่กับเขาเหมือนเป็นลูกหลานอยู่คนในครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสู้ได้ครับรสชาติ
โอ้ สู้ได้อยู่
มันหวาน
มันต่างกัน
แล้วก็มันเนื้อมันละเอียด แล้วมันนุ่ม แล้วก็เส้นใยมันเล็กแล้วก็เปลือกมันก็ค่อนข้างจะบาง แล้วก็รสชาติมันต่างกับเขตอื่นเลยแหละผมว่าลองมาชิมดูก็จะรู้แหละครับ
ก็ได้รางวัลค่ะเนี่ย รางวัลอันนี้รองชนะเลิศอันดับ2ประเภทอร่อยค่ะอันนี้อีกใบหนึ่งก็จะเป็นลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่รางวัลชมเชย5 โล 9สวนก็อยู่ไม่ไกลหรอกค่ะอยากให้ลองเข้ามาชมดูค่ะมาลองชิมทุเรียนหนองบุญมากนั่นแหละค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงสมคำล่ำลือไหมต้องมาลองเองค่ะ
พิกัดอยู่
แหลมทอง
หมู่ 8 ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาครับ